มาต่อกันที่ Inside Inter กันบ้างนะครับ กับข่าวของสงครามนางแบบเลยก็ว่าได้นะครับ กับการเปิดศึกระหว่างนาโอมิแคมเบลตบกับคาร่าเดลวีนจะเป็นยังไงไปติดตามกันครับ นอกจากแฟชั่นเสื้อผ้าสวยๆจากแบรนด์ดังระดับแถวหน้าของวงการแล้วนะครับ ในปีนี้สัปดาห์แฟชั่นกรุงปารีสนะครับ ก็มีอะไรที่คาดไม่ถึงว่าจะได้เห็นเหมือนกัน เมื่ออยู่ๆนะครับนาโอมิแคมเบลและซูเปอร์โมเดลสาวคาร่าเดลวีนก็เกิดทะเลาะกันขึ้นมาครับ โดยมีพยานในที่เกิดเหตุเผยนะครับว่าหลังจากที่เขาเนี่ยตะโกนต่อว่ากันได้ไม่นาน ทั้งคู่นะครับก็ได้ลงไม้ลงมือใส่กัน ด้วยการผลักอกกันไปมา ก่อนที่คาร่านะครับจะพุ่งตัวเข้าไปจิกผมของนาโอมิอย่างแรง ซึ่งสร้างความตกอกตกใจให้กับผู้ร่วมงานเป็นอย่างมากครับ แหล่งข่าวนะครับเปิดเผยว่าการตบตีของสองซูเปอร์โมเดลต่างวัยครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเนื่องจากนาโอมิแคมเบลเกิดอาการไม่พอใจนะครับที่คาร่าเดลวีนพูดถึงรีฮันน่าในทางที่ไม่ดี ส่งผลให้นาโอมิแคมเบลนะครับที่เป็นเพื่อนของรีฮันน่าเกิดอาการทนไม่ไหวขึ้นมา ก็เลยเปิดฉากต่อว่าไปก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับเธอก็เข้าไปผลักคาร่าจนกระเด็น ส่งผลให้คาร่าไม่ยอมครับตรงเข้ามาผลักหน้าอกของนาโอมิเช่นกัน หลังจากนั้นนะครับสงครามการตบตีในสัปดาห์แฟชั่นวีคที่รับการยอมรับมากที่สุดในยุโรปก็เกิดขึ้น และกว่าที่การตบตีของสองนางแบบจะยุติลงนะครับก็ใช้เวลาสักพักใหญ่เลยทีเดียว การทะเลาะกันนะครับที่ลงเอยด้วยการใช้กำลังของซูเปอร์โมเดลคู่นี้นะครับเกิดขึ้นในงานปาร์ตี้ที่จัดขึ้นโดยนิตยสาร Garage Magazine ที่ปารีสคลับแคสเซิลนะครับในคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยพยานในที่เกิดเหตุจำนวนมากนะครับเผยว่านาโอมิแคมเบลเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ซึ่งทุกคนนะครับก็ไม่เข้าใจว่านาโอมิเนี่ยจะโกรธคาร่าทำไม เนื่องจากริฮันน่านะครับก็เป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งของคาร่าเหมือนกัน และที่เธอพูดไปนะครับก็เป็นการล้อเล่นระหว่างเพื่อนที่สนิทกันมากเท่านั้นเอง แหมเหมือนภาพยนตร์เหมือนละครไม่มีผิดเลยนะฮะ
ใช่ไหมเราข้ามรุ่นมากๆเลยนะ
ใช่
อ๋อเนอะรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่กากันตัวแม่
เหมือนละครเรื่องหนึ่งอะไรนะที่มีลูกเกดเล่นกับ
สงครามนางงามสงครามนางฟ้าอะไรสักอย่างอ่ะอ๋อนั่นแหละมันหลายสงครามเหลือเกินเรื่องเหมือนกันนั่นแหละ <laughs>
อะไรสักอย่าง อะไรสักอย่างใช่ไหมฮะอ่า <laughs> อ่า มา